ครับผมผมจิ PS2autoglass เชียงรายนะครับ วันนี้พามาดูรีวิวฟิล์มกรองแสงนะครับ สาม เอ็ม Smart Series ติดใน City สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ เบอร์ที่ลูกค้าเลือกติดนะครับ เป็นตัวเบอร์บานหน้า สาม เอ็ม FXR สามสิบห้า นะครับ ความเข้มก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูค่าการลดความร้อนรวมครับ ได้ทำได้อยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บานรอบคันนะครับ เป็นเบอร์ที่กันร้อนเบอร์ หกสิบ ที่กันร้อนได้ดีที่สุดของ สาม เอ็ม นะครับ ตัวผสมไอโลหะนะครับ กันร้อนรวมก็คือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราจะมีเบอร์ที่เข้มที่สุดนะครับ FXR สิบ เนี่ยครับ ความเข้มก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าแสงส่องผ่าน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็การลดความร้อนรวมนี่คือเยอะที่สุดแล้วครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ พามาดูในฝั่งของตัว สาม เอ็ม ตัวโทนดำนะครับ ระหว่าง หกสิบ ดำกับ หกสิบ ตัวไอโลหะ หรือปรอทที่บ้านเราเรียกกันเนี่ยครับ ตัวดำนะครับนี่ครับ ค่าการลดความร้อนนะครับทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่เป็นปรอทนะครับ การลดความร้อนนะครับทำได้ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในก็มองออกใสแน่นอนครับ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับผม มาดูในส่วนของโลโก้นะครับ โลโก้ที่หลายคนอยากรู้ว่าโลโก้ตัว สาม เอ็ม Smart Series เป็นยังไง นี่ครับ ฟืบนี่ครับ สาม เอ็ม นะครับ ตัวไซส์ความสูงประมาณ หนึ่ง เซนนะครับ ความกว้าง สาม เอ็ม เนี่ยนะครับ ประมาณเกือบ สอง เซนนะครับ ตัวมันจะเป็นตัวใหญ่เนี่ยครับ ประมาณเนี่ย ประมาณนิ้วเนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะครับว่าดัน
ดูในส่วนของภายนอกนะครับ สีฟิล์มนะครับ ก็จะเป็นตัวไอโลหะนะครับ รอบคันเป็น FXR ยี่สิบ นะครับ บานหน้าเป็น FXR สามสิบห้า นะครับ อันนี้เป็นบานรอบคันนะครับ มันจะติดเขียวเล็กน้อยนะครับ นี่ส่วนบานหน้านะครับ ตัวเบอร์พวกนี้นะครับ มองเข้ามันจะมองเข้ายากกว่าฟิล์มตัวโทนดำนะครับ มองเข้ายากกว่า นี่ครับ คือบางมุมที่มันอยู่ในร่มอ่ะมันก็ไม่ได้เงามากนะครับ มันก็จะเป็นตัวออกดำๆนิดนึงนะครับผม แล้วก็มาดูบานประตูนะครับ ส่วนบานประตูเนี่ยครับ เนี่ยครับ ช่างก็จะติดฟิล์มแบบชนขอบนะครับ บานประตูเนี่ยนะครับผม นี่นะครับ ชนขอบทุกบานนะครับ แสงภายนอกนะครับ บางมุมก็จะเงาเยอะบางมุมก็จะเงาน้อยนะครับ แล้วแต่มุมมุมแสงนะครับผมนี่ครับคือพอบางทีมันอยู่ในร่มอ่ะมันก็จะเป็นสีดำไม่ได้เงาเยอะนะครับ ฟิล์มที่มันติดสีเขียวเนี่ยเพราะเกิดจากตัวกระจกนะครับ กระจกรถยนต์เนี่ยมันติดสีเขียวนะครับ สีของฟิล์มจริงๆเป็นสีควันเทานะครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างฟิล์มนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเบอร์ที่มันจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ ก็คือเป็นตัวโทนดำนะครับ ส่วน เอฟ เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยครับ มันจะมีความเงาของฟิล์มนะครับ ตัวฟิล์มนะครับ มันจะเป็นสีควันเทานะครับ พอไปโดนกระจกมันก็เลยจะติดเขียวเล็กน้อยนะครับ อันนี้มุมมองจากด้านในนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ สาม เอ็ม นะครับ สนใจติดตั้งก็ราคาอย่างไซส์รถเก๋งเนี่ยครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สี่ ปลายๆถึง ห้า กลางๆนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วแต่ส่วนลดนะครับ ส่วนของผมนะครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับผม ถ้าสนใจติดตั้งก็สามารถ inbox เพจหรือเบอร์โทรตามด้านล่างได้เลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ